สวัสดีครับ วันนี้พามาออนทัวร์ที่ บ่อปลานะครับไม่ได้พาไปดำยิง มาหวาดแหครับ เดี๋ยวมาดูผลงานครับผมหวาดลงไปแล้วทีหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ได้ขออนุญาต ทางบ่อเขาแล้วนะครับ แกให้ หาปลา ครับ อันนี้ผมได้ทอดแหลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองมา สาวเชือกดูนะครับนี่ครับผมหว่านตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับเชือก นี่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองดึงให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โดนครับโดนครับดิ้นนะครับ มาแล้วครับ หนึ่งตัวครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ครับ ครับผลงานครับ ครับ5-6 ตัวเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เอาถังมาถังมา เอาถังหน่อย ครับ สวยงามเลยครับ นี่ตัวครับวิ่งขึ้นจอมนะครับ โอ้โห ไม้กอด ครับ ตัวเล็กก็ติดครับตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กนี่แต่ตัวเล็กผมจะปล่อยลงบ่อคืนนะครับ ก็พอได้ย่างพอได้ทอดครับ โอเคครับ พอหอมปากหอมคอ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศบ่อครับมาแล้วครับถังใส่ โอ้มาเซียนเทพครับเซียนเทพก็ทำกับข้าวรออยู่ดู ครับผมสวัสดีครับ